ในคลิปนี้นะครับผมจะมาพูดถึง การคลายกล้ามเนื้อนะครับแล้วก็โครงสร้างบริเวณใบหน้า เพื่อที่จะมาช่วยการกระตุ้นการทำงานของ nasal resonance ให้มันทำงานได้ดีขึ้นนะครับ ในคลิปที่แล้วผมก็ได้พูดถึงความสำคัญของการใช้ nasal resonance นะครับว่า มันเป็นองค์ประกอบสำคัญนะครับที่จะทำให้กลไกการพูด ของคนที่เป็น spasmodic dysphonia นะครับสามารถกลับมาเป็นปกติได้นะครับ ซึ่งวิธีการที่ผมได้แนะนำไปก็จะเป็นการฝึกการฮัมเพลงนะครับหรือว่าการร้องเพลงแล้วก็โฟกัสเสียงมาที่จมูกมากขึ้นเพื่อที่จะทำให้เกิดการ vibration ของโครงสร้าง บริเวณโพรงจมูกได้ง่ายขึ้น แต่หลายคนก็พบว่ามันก็ยังเป็นเรื่องยากอยู่ดีในการทำให้เกิด nasal resonance นะครับ ในคลิปนี้นะครับผมจะมาพูดถึงสิ่งที่จะเป็นตัวช่วยเสริมได้นะครับก็คือการใช้การคลายกล้ามเนื้อนะครับ ในบริเวณใบหน้าแล้วก็บริเวณปากส่วนบนนะครับที่จะมาช่วยทำให้ เนื้อเยื่อมันคลายตัวได้ง่ายขึ้นเมื่อฝึกการทำเพลงหรือว่าการร้องเพลง มันก็จะทำให้เกิดการไวเบชันได้ง่ายขึ้นนะครับ เริ่มต้นนะครับลองใช้การทิ้งขากรรไกรลงด้านล่างนะครับ หลังจากนั้นก็ดึงโครงสร้างปากส่วนบนตามลงมานะครับ อ่าลักษณะแบบนี้นะครับเหมือนมันเป็นการ stretching ตัวกล้ามเนื้อ ส่วนบนให้มันมีการยืดลงมานะครับ อ่าอ้าขากรรไกรก่อนแล้วก็ดึงตรงนี้ลงมา หลังจากนั้นนะครับก็ใช้การนวดกล้ามเนื้อตามลงมาด้วยนะครับ อ่ะโอเคนะครับประมาณนี้นะครับแล้วก็คราวนี้ลองใช้การล้วงจมูกนะครับ แล้วก็เหมือนมีแรงดึงมานิดนึงนะครับให้เหมือนเป็นการ stretching โครงสร้างของจมูกนะครับ อ่ะคราวนี้ลองมาที่บริเวณกลางจมูกนะครับ เหมือนให้แรงดึงเขานิดนึง อ่ะจากจมูกแล้วก็มาที่ปากบ้างนะครับ ก็เวลาทำก็ใช้ใส่ถุงมือด้วยนะครับ แต่พอดีผมอยู่บ้านไม่มีถุงมือ อ่ะผมจะใช้มือเลยนะครับ ก็วิธีการใช้การล้วงปากเลยนะครับ แล้วเข้าไปเหมือนเป็นการยืดกล้ามเนื้อจากภายในปากนะครับ อ่ะหลังๆตรงนี้นะครับ เหมือนเป็นการนวดมาจากข้างในปาก เออเมื่อเราใช้การคลายกล้ามเนื้อนะครับ ก็จะพบว่าโครงสร้างบริเวณนี้มันจะมีการหย่อนลงนะครับ เมื่อตัวโครงสร้างตรงนี้มันมีการหย่อนลงแล้วก็สามารถฝึกการสร้าง vibration ของตัว nasal resonance ได้ง่ายขึ้นนะครับ อาจจะลองฝึกดูนะครับ นะครับอ่ะเมื่อเราใช้วิธีการนี้มาช่วย มันก็น่าจะทำได้ง่ายขึ้นนะครับ ในคลิปนี้ก็เป็นคลิปสั้นๆที่มันแนะนำส่วนประกอบที่สามารถช่วยได้อีกส่วนหนึ่งนะครับ